สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตอมอจะมา รีแอค Official Teaser ลางสังหรณ์อันที่สองจ้า <laughs> ตอมอรีแอค ลางสังหรณ์นะมันเป็นซีรีส์ที่ตอมอรอคอยลอยคอมากสำหรับปีนี้ เอาจริงปะเราอย่างที่ตอมอบอกไปว่าตอมอเห็นมาแบบเห็นมาก่อนบ้าง ใช้คำนี้เห็นมาก่อนบ้างพอรู้ว่านั่นนี่นี่นั่นแล้วพอรู้ว่า CG มันจะเวอร์มันจะวังมันจะอลังการเนี่ย เราแบบ เราสายแบบคนดูไงเราต้องชอบความเนียน เนียนนะห้ามโป๊ะอะไรอย่างงี้นะผมเราก็คาดหวังเป็นอย่างมาก แล้วพอทีมงานมา spoil ว่า teaser 2คือมันจึ้งมันปังมันอลังการวันนี้ตอมอก็เลยอยากจะมาดูนะครับผมแค่1นาทีครึ่งอีกแล้ว อยากดู Official Trailer แล้วอะแบบดูแบบเต็มๆได้ป่ะสักแบบ1ชั่วโมงเนี่ย teaser 1ชั่วโมงอะได้ไหมได้ไหม <laughs> โอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดู Official Teaser อันที่2ได้เลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค
เฮ้ยไอ้ทานใหญ่มานี่เร็ว
อุ้ยไทย
ชีวิตมึงนี่สิรอดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรได้นี่ขึ้นอยู่กับว่าคืนนี้นี่
อะไรอ่ะ <coughs> อุ้ย
มึงสิหาเจ้าของสร้อยเส้นนี้นี่เจอบ่เท่านั้น
ว้ายว้ายตอนเด็ก
ฉันคิดว่า นายน่าจะเป็นเจ้าของสร้อยเส้นนี้
แต่ฉันไม่อยากได้อะ
เก็บไว้เถอะ มันจะช่วยคุ้มครองนาย
โอ้ย
ไว้มีโอกาส เราจะได้เจอกันอีก
โอ้ย ความสัมพันธ์ที่ตามติดต่อ
เรื่องทั้งหมดมันเกี่ยวอะไรกับผมอะ
อุ้ย
ไม่ว่ากี่ภพ
ว้าย27 27
ท่านกับน้องสาวข้า
แรงมาก
ก็ต้องตามมาเจอกันตลอด
ว้ายฟิน
แม้แต่ตอนนี้ ท่านกับน้องสาวข้าก็ยังคงรักกัน
ว้ายโอ้ยขนลุกขนลุกมากขนลุกมากเกขนลุกมากทำให้เขาทั้งสองคนกลับมาเจอกันอีกครั้ง
ไอ้ธารมึงชอบไอ้พญาใช่ป่ะ
มึงก็รู้ไม่ใช่หรอว่าถ้ากูรักใครอ่ะคนคนนั้นจะต้องตายกูไม่อยากให้ใครจะต้องมาตายเพราะกู และกูก็ไม่อยากเจ็บแบบนั้นอีกแล้วอ่ะ
อ๋อ
มึงรู้ได้ไงว่ากูกำลังจะโดนเหล็กเส้นแทง
ว้าว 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 คือ เอ้ยจะบอกว่าไงดีอ่ะ ไม่พูดละกัน
มันต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ มึงรู้ใช่ไหมว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น
คุณควร ว้ายเฮง แกทำไมฉันหยุดบ่อยจังเลยอ่ะ1นาทีครึ่งฉันดูสัก10นาทีหรือเปล่าเนี่ย เฮงอุ้ยเฮงน่ารักมาก ไม่ชมเยอะเดี๋ยวเขาเหลิงไม่ชมเยอะ หล่อจริง
ที่จะรู้ฐานะตัวเองว่าอยู่ในฐานะพี่ชายดีกว่า อย่าคิดที่จะเปลี่ยนสถานะ
ผมจะพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่คุณพูด จนกว่าเวลาของคุณจะหมดเอง
ว้าวยังเท่เลยยังเท่เลยคุณหมอชโลธร
ยา
อุ้ย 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 CG เวอร์อยู่นะ Oh my god หุยเวอร์อยู่นะ เวอร์อยู่นะ เฮ้ยเวอร์อยู่นะ แต่เพื่อความเวอร์ขอดูอีกรอบ เมื่อกี้หยุดบ่อยมาก จะพยายามไม่หยุดนะจ๊ะขอเอาใหม่อีกรอบนึง
เฮ้ยไอ้ท้ายใหญ่มานี่แล้วมาทำอะไรอยู่แล้ว
ชีวิตมึงนี่สิรอดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรได้นี่ขึ้นอยู่กับว่าคืนนี้นี่มึงสิหาเจ้าของสร้อยเส้นนี้นี่เจอบ่เท่านั้น
เขาพอ <laughs> อีกอะคือเป็น feel อะตอนเด็กก็เจอการมีการเก็บทรงเก็บสร้อย สร้อยจะมีผลต่ออะไรในอนาคตหรือเปล่ามารอลุ้นกัน
ฉันคิดว่า นายน่าจะเป็นเจ้าของสร้อยเส้นนี้
แต่ฉันไม่อยากได้อะ
เก็บไว้เถอะ มันจะช่วยคุ้มครองนาย ไว้มีโอกาส เราจะได้เจอกันอีก
อุ้ยเสียงแกนึกว่าหนัง
เรื่องทั้งหมดมันเกี่ยวอะไรกับผมอะ
ไม่ว่ากี่ภพ ท่านกับน้องสาวข้า ก็ต้องตามมาเจอกันตลอด
อุ้ย 27สวยมากเลยอ่ะ
แม้แต่ตอนนี้ ท่านกับน้องสาวข้าก็ยังคงรักกัน
ไอ้ธารมึงชอบไอ้พญาใช่ป่ะ
มึงก็รู้ไม่ใช่หรอว่าถ้ากูรักใครอ่ะ
โอ้ย ฉันรู้สึกว่าแบบ ตอนนี้27ยังตราตรึงหัวใจตรงที่แบบว่า Idol Fac คือ แคสนักแสดงเข้าค่ายได้แบบ มีคุณภาพมากเลยอะแกจริงปะคือเรารู้สึกแบบว่า27คือเล่นดีมากอะเมื่อกี้ ขอให้27ออกบ่อยๆนะ27นะเราว่า27อาจจะได้ออกบ่อยๆเราอาจจะได้เจอ27บ่อยๆนะจ๊ะในเรื่องใช่ไหม
คนคนนั้นจะต้องตายกูไม่อยากให้ใครจะต้องมาตายเพราะกู และกูก็ไม่อยากเจ็บแบบนั้นอีกแล้วอะ
ก็
มึงรู้ได้ไงว่ากูกำลังจะโดนเหล็กเส้นแทง มันต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ
อุ้ย
มึงรู้ใช่ไหมว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น
คุณควรที่จะรู้ฐานะตัวเองว่าอยู่ในฐานะพี่ชายดีกว่าอย่าคิดที่จะเปลี่ยนสถานะ
ผมจะพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่คุณพูด จนกว่าเวลาของคุณจะหมดเอง คุณพญา
โอ้ยอยากแล้ว ทุกคืนวันเสาร์เวลา 4 ทุ่ม 45 ทางช่อง 3 HD และแอปพลิเคชัน 3 Plus สามารถรับชมย้อนหลังแบบ uncut ได้ทาง YouTube Idol Factory Official เริ่มตอนแรก 25 พฤศจิกายนนี้ลางสังหรณ์ ตอมอรีแอค Oh my god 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 ความเซนส์ของท่าน โอ้ Oh my gosh Oh my gosh มันดีอะมันดูมีอะไรเนาะมันดูมีทั้งแบบ CG เอยมันดูมีความแบบใช้คำว่าอะไรอะชาติภพเอยฟรีนอย่างงี้27อย่างงี้ชาติภพใช่ไหมแล้วมีความแบบ เหนือธรรมชาติตรงที่แบบมี sense ด้วยอย่างเงี้ยเฮ้ยและมีความเฮงเป็นตัวร้ายอีกอุ้ยมันน่าดูมากเลยเรื่องเนี้ยสเกลภาพยนตร์ไม่เกินจริงนะเป็นภาพยนตร์ยาว12ตอนเนี่ย <laughs> แกบอกเลยว่า Idol Fac เขาทุ่มทุนกับเรื่องนี้มากจริงๆตมอยากบอกคนที่กำลังดูตมรีแอค teaser นี้อยู่ว่าไม่ว่าคุณจะชอบหนังแนวไหนไม่ว่าคุณจะชอบยูริหรือชอบวายตมบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เหมาะกับคุณมากๆเพราะว่ามันดีมากเลยอะคือเราก็พอรู้เรื่องคร่าวๆ มันดีมากเลยบอกไม่ถูกคือไม่อยากพูดเยอะแต่ มันมีอะไรน่าค้นหาแล้วมันมีความแบบเป็นโอ้ เดี๋ยวรอดู teaser น่าจะรู้อะไรมากขึ้นนะจ๊ะสุดท้ายนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตอมอรีแอคด้วยนะครับผมถ้าใครอยากเห็นตอมอรีแอคลางสังหรณ์แบบจัดหนักจัดเต็มและอยากให้นักแสดงคนไหนมา react กับตอมออย่าลืมเชียร์ตอมอเยอะๆคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆ support ตอมอเยอะๆแล้ววันที่คุณต้องการอ่ะตอมอจัดให้ <laughs> โอเคครับไปแล้ว안녕.